สนับสนุนโดย โออิชิเบรกแอนด์ฟาสแซนด์วิช เจเล่บิวตี้ โลตัสดรัมสติ๊กสแน็ค ปลาหมึกอบปรุงรสเบนโตะ
หิวเปล่า
มึงหิวเหรอ
ถามมึงอ่ะ
ไม่อะ
หาอะไรรองท้องก่อนเปล่า ร้านนี้เปล่า คนเยอะดี ท่าทางจะอร่อย
ลองก็ได้
ลงได้นะ
สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะ
เอา ส้มตำไก่ย่างแล้วก็ อะไรอีกอย่างยำวุ้นเส้นทะเลครับแล้วก็ขวดอะ
โอเคค่ะ
ไอ้ให้กูสั่งข้าวมั้งเหอะ
นี่ไม่กินข้าวเย็นมาเหรอ
เออ
อ่ะสั่งดิ
งั้นเอาข้าวผัดแล้วกันครับ
ติ่ม
มึงจะให้กูสั่งแกงส้มมากินกับมั้ง พี่เอาแค่นั้นนะครับ
ค่ะงั้นรออาหารสักครู่นะคะ
ครับผม
ยิ้มเลย จะอ่อยเหรอ
อ่อยอะไร กูหิวชิบหายเลย ใครไปอิ่มดีมีสุขอย่างคุณล่ะครับคุณปุณ
ไก่ย่างได้แล้วค่ะหนุ่มๆค่ะ
ครับ เออ ตอนเที่ยงกูไปห้องสภาไม่เจอมึงเลย
เอ้าผมไม่ได้ยามเฝ้าห้องนะครับ เอาเที่ยงผมไปกินข้าวสิครับ
เออ กับข้าวคอนแวนต์อร่อยปะล่ะ
ดี เออ วันนั้นเจอน้องมึงด้วยที่คอนแวนต์อ่ะ ใช่ที่ตัวผมผอมปะวะ
อ๋อ ไอเปอร์ป่ะ มันก็ไปหม้อหญิงแถวนั้นประจำแหละ เฮ้ย ไอ้มึงอะไรเนี่ยปล่อย ไอ้ ไก่กู
เออก็ว่างั้นอ่ะไปทีไรเจอครั้งเลย
แหม เด็กชมรมกูก็ต้องหน้าตาดีเหมือนกูเป็นธรรมดาว่ะ
เหรอใครจะสู้ผมได้ล่ะครับ
อืม คงงั้นแหละ เจ๊โตข้างหลังก็จะมึงแล้วน่ะ
เจ๊โต๊ะข้างๆเนี่ยผมเหมือนกันนะ
อยากรู้มันนานแสนนานค้นหา คำตอบอย่างไรไม่เคยเจอ
เผ็ดปะวะ
ยิ่งค้นหาเท่าไร
กินดิ
ยิ่งไกลออกไปเท่านั้น ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหา ว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
เฮ้ยอะไร อะไรของมึง
เดี๋ยวบอกท้องว่างไงกินเยอะๆเดี๋ยวก็ท้องแหกพอดีหรอก
เออ วันนี้ยูรีแม่งบุกไปถึงโรงเรียนเลย ตกใจที่
เหรอ เป็นไงบ้างอ่ะ
มึงกลับไปมึงไปออกกฎปราบเกรียนเลยเว้ย เด็กโรงเรียนเราเจอผู้หญิงน่ารักหน่อยไม่ได้ ถ้ากูไปช้ากว่านั้นอีกนิดนึงนะยูริกูโดนฉุดไปแล้ว
กูอย่างตัวเองไม่เกรียนเลย
หัวกูเขาเรียก skinhead ด้วย
แถวบ้านกูอะเรียกหลวงพี่
เฮ้ย
เจขอนั่งด้วยคนนะจ๋า นี่เจมานั่งนี่
โอ๊ยตายแล้ว กันซีนเพื่อนตลอดแล้วชื่ออะไรกันจ้าเด็ก
โอ้ย
ชื่อปุณครับ
ชื่อโน่ครับ
เจ ฉันเอาน้องโน่นะฉันชอบอ่ะ
ๆเขาบอกเราชอบหล่อนหรือยังฉันฉันชอบน้องปุณแล้วกันว่าน้องปุณผมยาวเซ็กซี่ดี
นี่เจถามน้องเขาหรือยังอย่าเอออห่อหมกไปเองเปล่า
โนจ้า
น้องจ๋า พี่ไม่เคยเห็นน้องแถวนี้มาก่อนเลยอ่ะ น้องอยู่บางแสนหรอ
เปล่าครับ
อ๋อเจ๊เจ๊เจ๊เข็มฟอดอเวอร์ฟอดอย่อมาจาก Friday College อะเจ๊รู้ป้าโรงเรียนเนี้ย หนุ่มหล่อที่สุดประเทศไทยเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
อยากเมา นี่แล้วแบบที่โรงเรียนอะ มีพานโรงหรือแบบคนสวนว่างไหมจ๊ะ อยากไปทำ
นี่ถ้าเกิดหล่อนคิดว่าจะเข้าไปกินเด็กนะหล่อนเลิกคิดไปเลยอย่าเพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะเขามีโรงเรียนคอนเวนต์อยู่ข้างๆเขาไม่สนใจหล่อนหรอกมีชะนีตรึม
เจ๊ เจ๊ ถ้ามีคอนแวนแสดงว่า น้องสองคนมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ดีนะครับ
มีแล้วด้วย แต่ฉันมั่นใจเจ๊ว่าน้องโน่ของฉันไม่มีแฟนใช่ไหมจ๊ะ ว้ายฉันบอกแล้วซื้อหวยไม่ถูกเจ๊ เฮ้ย แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมทำไมมากันสองคนอ่ะ หรือว่า
หรือว่า
เจ๊ ก็บอกแล้วน้องไม่โอเคอ่ะ
นี่ ยายแม็กกี้เจนนี่ มารบกวนอะไรลูกค้าฉันเนี่ยโต๊ะอื่นว่างเยอะแยะทำไมไปนั่ง ลุกเลย
ไปก็ได้แต่อย่า
เจ๊ก็หนูบอกเจ๊แล้วว่าอย่ามา
อย่าลืมคิดถึงเจนะ ยังไงก็ไปหาเจที่โต๊ะนะ
ตลอดเลย ขอโทษด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็อย่างนี้แหละเห็นหนุ่มๆหล่อๆไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับผม
งั้นมีอะไรก็เรียกได้นะคะ
เออ แล้วมึงกับเอมเป็นไงวะ
ก็ไม่เป็นอ่ะ สวยหล่อเหมือนเดิม
ก็ดี นึกว่าจะได้หลังแล้วลืมหน้า
ไม่หรอก
ช้าก็ทำให้จี๊ดขายขี้หน้า
จี๊ดเดี๋ยว
ถ้ากูไม่มีเงินเนี่ยนะ
อย่ามาขึ้นกูมึงกับจี๊ดนะ จี๊ดไม่ชอบ